หลวงปู่คำคะนิงตอนที่สี่ อาจารย์คำดี คืออย่างนี้หลวงปู่ลืมเล่าให้ฟังในตอนแรก ทีแรกนั้นตอนจะได้ไปถ้ำมืดเพื่อค้นหาถ้ำเมืองพญานาคใต้บาดาล ท่านอาจารย์คำดีบ้านแก่งยางพาพวกชาวบ้านจากจังหวัดศรีสะเกษมาไหว้หลวงปู่ มากันเต็มสองคันรถเลย พวกอาจารย์คำดีอยากได้พระเครื่องของโบราณในถ้ำมืดไปบูชา แล้วก็มีพวกคารวาสที่มาด้วยที่เป็นนักวิชาอาคมเก่งไสยศาสตร์เขาอยากค้นหาเหล็กไหลในถ้ำมืดด้วย ทีนี้ก็อยากจะให้หลวงปู่พาไปถ้ำมืด ลำพังพวกพระพวกโยมที่มาจากศรีสะเกษกลัวจะแพ้ภัยตัวเองเป็นอันตรายเพราะข่าวเล่าลือว่าถ้ำมืดศักดิ์สิทธิ์เฮี้ยนหลาย เป็นเมืองลับแลมีงูใหญ่ตัวเท่าต้นตาลให้คนเห็นอยู่บ่อยๆพวกเขาหวังพึ่งหลวงปู่ในเรื่องนี้ว่าคงจะช่วยคุ้มครองให้พวกเขาได้ หลวงปู่ไม่อยากขัดศรัทธาก็เลยไป เพราะได้ตั้งใจไว้อยู่แล้วเหมือนกัน อยากจะไปพิสูจน์ความจริงเรื่องถ้ำมืดนี้ พวกที่ไปด้วยทำไมไม่เข้าไปเที่ยวเมืองพญานาคกับหลวงปู่ล่ะครับ เขากลัวกันไม่กล้าเข้าไปด้วยกับหลวงปู่นะสิ พวกเขาทำพิธีเซ่นสรวงสักการะเจ้าเขาเจ้าถ้ำกัน อ้อนวอนขอพระเครื่องพระบูชาของโบราณและขอเหล็กไหลด้วย หลวงปู่ไม่ยุ่งด้วยกับพิธีของเขา หลวงปู่ท้ายสมาธิอธิษฐานธรรมตรวจสอบ ทีนี้พวกเขาเกิดกลัวกันขึ้นมาเพราะมีนิมิตอะไรบางอย่างในพิธีของเขา รู้สึกว่าเขาจะพบนิมิตเป็นงูใหญ่น่ากลัวมาก พอหลวงปู่จะเข้าถ้ำลึกพวกเขาไม่ยอมเข้าไปด้วย หลวงปู่ก็ฉุดแขนพระอาจารย์คำดีจะให้มุดเข้ารูถ้ำไปด้วยกัน พระอาจารย์คำดีกลัวมากไม่ยอมเข้าท่าเดียวบอกว่าจะคอยอยู่ข้างนอกถ้ำมืด เมื่อพวกเขากลัวกันไม่ยอมเข้าไปด้วย หลวงปู่ก็ไล่ให้พระอาจารย์คำดีพาญาติโยมทั้งหมดหนีไปให้ห่างไกลอย่าอยู่ใกล้ถ้ำมืดเป็นอันขาด เพราะหากมีอะไรออกมาแปลกๆเช่นพญางูใหญ่ออกมาจะทำให้พวกเขาตกใจกลัวอาจพากันวิ่งหนีด้วยความเสียขวัญตกเหวตกหน้าผาตายกันหมด พวกเข้าก็เชื่อพากันรีบออกจากถ้ำมืดไปคอยหลวงปู่อยู่ตั้งไกล สามวันให้หลังเมื่อหลวงปู่กลับออกมาพวกเขาก็ยังคอยอยู่ หลวงปู่ไม่ได้อะไรออกมาฝากพวกพระอาจารย์คำดีบ้างหรือครับ อย่างเช่นพระเครื่องของโบราณ ไม่มี หลวงปู่ไม่เห็นมีพระเครื่องที่เขาอยากได้กัน อีกอย่างก็ไม่กล้าหยิบเอาอะไรออกมา เพราะได้บอกเจ้าถ้ำเจ้าเขาแล้วว่าไม่ต้องการอะไร อยากจะเข้าไปชมดูเพื่อเป็นวาสนาบุญตาเท่านั้น เหล็กไหล เหล็กไหลมีไหมครับ หลวงปู่ไม่ได้สนใจเรื่องนี้ เหล็กไหลเป็นของมีจริงไหมครับ เป็นธาตุอย่างหนึ่งมีจริง หลวงปู่เคยพบในถ้ำบ่อยๆ เหล็กไหลเป็นของลึกลับศักดิ์สิทธิ์ มีพวกยักษ์รักษา ยักษ์นี้เป็นเทวดาพวกหนึ่ง มีฤทธิ์มาก หลวงปู่เป็นพระไม่อยากได้ เพราะไม่รู้จะเอาไปทำไม บางทีหลวงปู่นั่งบำเพ็ญภาวนาอยู่ในถ้ำ พวกยักษ์เขาลองใจให้เหล็กไหลหล่นลงมาใส่ในบาตรดังป๊อก หลวงปู่หยิบดูรู้ว่าเป็นเหล็กไหล ก็พูดดังๆบอกกล่าวว่า เอากลับคืนไปเถอะไม่อยากได้ เพราะเหล็กไหลหรือสิ่งกายสิทธิ์ใดๆไม่สามารถทำให้พ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานได้ พวกยักษ์เขาก็เอาเหล็กไหลกลับคืนไป รู้สึกเขาพอใจมาก อนุโมทนาสาธุการในปฏิปทาของหลวงปู่ที่แน่วแน่มั่นคงในพระธรรม ไม่เกิดกิเลสความอยากได้ในสิ่งอื่นใด นอกจากพระธรรมอย่างเดียว เรื่องเหล็กไหลนี้แล้วแต่วาสนาบารมี ถ้าใครมีวาสนาบารมีก็ได้เอาง่ายๆ พวกที่ใช้วิชาอาคมแก่กล้าไปตะเดาเหล็กไหลมาได้ ส่วนมากมักจะแพ้ภัยตัวเองในภายหลัง ถ้าเหล็กไหลไม่หนีกลับ เขาอาจมีอันพบกับความเสื่อมทรามวิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งจนได้ แค่นี้ก่อน หลวงปู่คำคะนิงเพิ่งอยู่ในระยะพักฟื้นหลังป่วยหนัก ท่านจึงไม่สามารถพาคณะของเราไปพิสูจน์เมืองพญานาคที่ถ้ำมืดได้ แต่ท่านก็รับปากว่าเมื่อร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีแล้ว หากคณะของเราไปนมัสการท่านอีก ท่านจะพาไปพิสูจน์เมืองบาดาลของพญานาคให้เห็นจริงเห็นจัง ปัญหามีอยู่ว่าคณะของเราจะมีจิตใจกล้าหาญกล้าเสี่ยงความตายลงไปในพิภพบาดาลกับท่านหรือไม่เท่านั้น เพราะการลงไปจะต้องเผชิญกับอากาศที่ไม่มีสำหรับหายใจ ต้องย่ำวนเวียนอยู่ในถ้ำเป็นเวลาหลายวัน ไม่มีกำหนดอาจหลงทางอดอาหารตาย ประการสำคัญที่สุดก็คือจะต้องมีศีลบริสุทธิ์ และได้สมาธิจิตอยู่ในขั้นควบคุมจิต ประคองจิตรักษาจิตได้ ถ้าขาดสมาธิก็ขาดกำลังใจ อาจตกใจหวาดกลัวจนเสียสติกลายเป็นบ้าเอาได้ง่ายๆ เพราะการเข้าไปอยู่ในถ้ำลึกลับใต้พิภพเช่นนั้น เป็นความเงียบสงัดเหมือนเราท่านเข้าไปนั่งอยู่ในอุโมงค์เก็บศพ ประดุจหนึ่งเราท่านเป็นคนตายแล้ว ร่างกายไม่สามารถจะเป็นเครื่องป้องกันภัยอันตรายใดๆ ถึงมีอาวุธปืนทันสมัยก็ไม่แน่ว่าจะป้องกันอันตรายได้ เพราะในถ้ำลึกลับอาถรรพ์เช่นนั้น จะมีภัยอันตรายอะไรบ้าง ที่เราไม่รู้ได้และป้องกันไม่ได้ เราไม่มีทางล่วงรู้ได้เลย อาวุธเครื่องป้องกันอันตรายมีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นคือ จิตบริสุทธิ์ มีเมตตาไม่ปรารถนาเบียดเบียนสัมสัตว์ใดๆ ให้เดือดร้อนลำบาก จะต้องแผ่เมตตาตลอดเวลา มีกำลังสมาธิจิตเข้มแข็งควบคุมตนเองได้เฉียบขาด พร้อมที่จะตายได้ตลอดเวลา ไม่อะไรใยดี หากเป็นคราวเคราะห์กรรมส่งผล แต่ถ้ายังไม่ถึงคราวเคราะห์กรรม พระธรรมประจำใจที่เราปฏิบัติอยู่ย่อมคุ้มครองป้องกันพยันตรายให้เอง ใครขอเรียนว่าเรื่องเหล่านี้ท่านผู้อ่านอย่าเพิ่งเชื่อและอย่าเพิ่งปฏิเสธ ให้ช่วยกันค้นคิดหาเหตุผลพิสูจน์ออกมาเพื่อเป็นวิทยาทานสำหรับอนุชนรุ่นหลัง ถ้าสิ่งลี้ลับเหล่านี้ไม่มีจงพิสูจน์ออกมาให้ได้ว่าเพราะเหตุใดมันถึงไม่มี ลองกับเสือ หลวงปู่คำคะนิงเคยเผชิญหน้ากับเสือช้างและสัตว์ป่าดุร้ายมากๆ สัตว์เหล่านี้จะหลีกหนีไปไม่คุกคามข่มขู่แต่อย่างใด แต่มีอยู่ครั้งเดียวเท่านั้นที่ท่านถูกเสือคุกคามทำร้ายเอาถึงเลือดตกยางออก แต่ท่านถือว่าเป็นกรรมเก่าที่จะต้องรับเอาไว้ ท่านจึงไม่ถือสาขุ่นเคืองเสือตัวนั้น หลวงปู่คำคะนิงเล่าว่า อาตมาจำพรรษาอยู่หลายถ้ำจำไม่ไหว มันมากถ้ำด้วยกัน ภูอีด่าง ภูข้อง ภูผาหมอน เบินบึก คันไฮ นาเรินคำมะไร ลานหม้อขาง แดนเสือ ดงช้าง อาตมาเคยอยู่แล้วทั้งนั้น ไม่เคยมีเรื่อง วันที่จะมีเรื่องนั้น อาตมาธุดงค์มาจากภูปัง วันนี้เป็นเวลากลางวัน อาตมานั่งพักอยู่กลางลานดินในป่าโป่ง ได้ยินเสียงเสือโคร่งมันร้องคำรามดังกระหึ่ม อาตมาก็แปลกใจที่เสือมันออกมาหากินในป่าโป่ง ซึ่งแถวนั้นไม่มีสัตว์ป่าพอที่จะให้มันล่าเพราะอยู่ใกล้หมู่บ้านคน อาตมาก็เหลียวมองไปทางเสียงมันร้อง มันเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่ประมาณเก้าศอก ตัวมันอ้วนกลมใหญ่ไม่ใช่เสือผอมแสดงว่ามันเป็นเสือดุร้ายหากินเก่งบ่อดอยาก พอเห็นอาตมาเหลียวมองไปสบตามันพอดี เสือตัวนั้นก็หมอบลงทันที อาตมาก็หันหน้าไปเผชิญกับมัน แต่อาตมาหลับตาลงหลับไม่มิดนะเลลี คอยดูสิว่ามันจะทำอย่างไร ขณะเดียวกันอาตมาก็กำหนดลมหายใจ เดินลมเข้าว่าพุทธเดินลมออกว่าโธ คือเจริญภาวนาพุทโธพุทโธนั่นแหละ พอเห็นอาตมานั่งหลับตาลงมันก็เดินเข้ามาส่งเสียงขู่คำรามดังหึมๆอาตมาก็หลีตาดูในใจนั้นไม่ได้นึกกลัวเลย เป็นแต่เพียงสงสัย ในจริตกิริยาของเสือตัวนี้ว่า มันจะเอายังไง อาตมาก็เจริญภาวนาอานาปานสติไปเรื่อยๆเป็นปกติ เพราะคำภาวนาว่าพุทโธนี้เป็นพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเป็นคาถารวบยอดคือพระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ย่อลงแล้วมารวมอยู่ที่พุทโธตัวเดียวเท่านั้น เสือสางคางแดงภูตผีปีศาจและสัตว์ร้ายทุกชนิดในป่ากลัวพุทโธอย่างที่สุด เสือโคร่งใหญ่ตัวนั้นพอมันเข้ามาใกล้ มันก็หยุดยืนจังก้าอยู่ตรงหน้า พออาตมาลืมตาขึ้นเผชิญมัน คือจ้องในตามันอย่างเต็มที่ มันก็รีบหมอบลงทันที อาตมาก็นึกขำอยู่ในใจ จึงหลีตาลงอีกแอบดูอยู่ พอเห็นอาตมาหลับตาลง มันก็เดินอ้อมร่างอาตมารอบหนึ่ง ส่งเสียงขู่คำรามอยู่เรื่อยๆแล้วมันก็หยุดลงใช้หางมาแหย่ที่เอวข้างซ้ายอาตมา มันทำขยุกขยิกคล้ายคนเอามือมาจี้สีข้างอย่างนั้นแหละ อาตมาจักจี้จนเกือบหัวเราะออกมา แต่ข่มใจยั้งปากไว้ได้ทัน เสือตัวนี้มันเล่นพิเรนแท้ๆ อาตมาก็พยายามวางเฉย กำหนดลมหายใจเข้าออกพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆ ดูมันไปไม่อยากจะใช้กระแสจิตบังคับอะไรมันให้อยู่ในอำนาจเรา ปล่อยมันทำไปตามสบายว่างั้นเถอะ มันก็ได้ใจใหญ่เดินอ้อมเอาหางแหย่เอวด้านขวาอีก เมื่อเห็นอาตมานิ่งเฉยเป็นขอนไม้ไม่ไหวติง ไม่จักตี้ดิ้นรนหวั่นไหว มันก็เดินอ้อมมาหยุดตรงหน้าอาตมา แล้วส่งเสียงคำรามดังสนั่นปานแก้วหูจะแตก คล้ายมันจะโกรธนั่นแหละที่เอาชนะตบะของอาตมาไม่ได้ มันเลยหันหลังให้เอาตีนหลังทั้งสองข้างตะกุยดินตะกุยก้อนหินใส่อาตมา ก้อนหินขนาดเกรียงก้อนหนึ่งกระเด็นมาถูกหัวคิ้วอาตมาแตก เลือดไหลออกมาอาบหน้าแดงฉานทีเดียว แล้วเสือตัวนั้นก็กระโดดเข้าป่าหนีไป อาตมาเจ็บปวดมากแผลรู้สึกว่าจะลึกถึงกระดูก แต่อาตมาก็ไม่ได้นึกโกรธเคืองมันแต่อย่างใด ถือว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรติดตามมาทวงหนี้กรรม ซึ่งอาตมาก็ต้องยอมรับเอาไว้ แล้วแผ่เมตตาจิตส่งไปให้มัน อโหสิกรรมให้มันขอให้กรรมเวรหมดสิ้นกันเพียงแค่นี้ในชาตินี้ อาตมาไม่คัดเลือดนั่งอยู่อย่างนั้นปล่อยให้เลือดมันหยุดไหลไปเองแล้วจึงไปล้างหน้า ในขณะที่เสือส่งเสียงขู่คำราม ใช้หางแย่จักจี้สีข้างอยู่นั้นถ้าหลวงปู่คำคะนิงทนไม่ไหวส่งเสียงหัวเราะออกมาหรือขยื่นเคลื่อนไหวเสือจะทำประการใด หลวงปู่คำคะนิงให้คำตอบว่า ถ้าเราแสดงอาการหวาดกลัวหรือจักจี้เคลื่อนไหวส่งเสียงหัวเราะออกมา จะถูกเสือโหนเข้าตะคุบขบกัดกินทันที สัญชาตญาณของเสือจะเป็นเช่นนั้นเพราะมันคิดว่าคนจะต่อสู้ทำอันตรายมัน แต่ตามปกตินั้นแม้แต่คนนอนหลับอยู่ในป่า เสือมันพบเข้ามันก็ขบกัดลากเอาไปกินก็เคยมี ในกรณีของอาตมานั่งนิ่งๆไม่ไหวติง ไม่สนใจที่มันยั่วยุแสดงว่ามันลองใจดู มันรู้ด้วยว่าอาตมาเป็นพระผู้เจริญศีลภาวนา ไม่เป็นอันตรายกับสัตว์ใดๆมันเลยไม่ขบกัดกิน แต่ที่มันตะกุยก้อนหินใส่หน้าอาตมาจนแตกเลือดไหลนั้น สันนิษฐานได้สองกรณี หนึ่ง เป็นเพ่อเสือกับอาตมามีกรรมเก่าพัวพันกันมา สอง อาจเป็นเพราะสันดานของเสือมันดุร้ายชอบเบ่ง ถือว่ายิ่งใหญ่เหนือสัตว์ป่าใดๆ เวลามันลงกินน้ำที่ไหนมันจะหันหลังตะกุยดินใส่น้ำให้ขุ่น หลังจากมันกินน้ำอิ่มแล้ว เพื่อแสดงนิสัยพาลของมันคือกลั่นแกล้งสัตว์อื่นที่จะลงกินน้ำทีหลัง มันตะกุยหินใส่หน้าอาตมาอาจเป็นเพราะมันโกรธมันเบ่งใส่ก็ได้ หลวงปู่คำคะนิงสร้างพลังจิตกระทำสมาธิภาวนาด้วยการเจริญอานาปานสติเป็นมาตรฐาน คือการเดินลมเข้าลมออกภาวนาพุทโธนั่นเอง การฝึกจิตต้องฝึกอานาปานสติก่อน อานาปานสติเป็นกรรมฐานกองใหญ่และยากที่สุด กรรมฐานสี่สิบกอง อานาปานสติสำคัญที่สุด ฝึกยากที่สุด ถ้าใครได้กรรมฐานอานาปานสติแล้ว กรรมฐานอื่นๆทำได้ง่ายมาก หากใครไม่ได้อานาปานสติเสียอย่างเดียว กรรมฐานอื่นๆก็ไม่มีความหมาย ถ้าใครมาบอกว่าเขาไม่ได้อานาปานสติ แต่เขาได้กรรมฐานกองอื่นๆอีกสามสิบเก้ากอง อันนี้อย่าไปเชื่อ เพราะเชื่อไม่ได้ เราจะเล่นกสิณสิบ อสุภะสิบ อนุสติสิบ และอาหาเรปฏิกูลสัญญา จตุธาตุวัฏฐาน หรืออะไรก็ตาม ถ้าไม่ใช้อานาปานสติควบคู่ไปด้วยแล้ว จะไม่มีทางได้ผล เพราะอานาปานสติเป็นกรรมฐานขั้นพื้นฐานใหญ่ที่สุด เป็นตัวนำของกรรมฐานทั้งหมด หลวงปู่คำคะนิงกล่าวดังนั้น ท่านจึงเจริญภาวนากำหนดลมหายใจเข้าออก หรืออานาปานสติเป็นสุขวิหารธรรมอยู่เสมอ